สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนำคณะประกอบด้วยนายประมวลพงษ์ถาวรเดช นายชัยชนะเดชเดโช นายนฤทธิ์ขำนุรักษ์ และศาสตราจารย์ดร.สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ร่วมรับประทานอาหารเย็นพรรคฝ่ายค้าน ประกอบด้วยพรรคก้าวไกล พรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรม พรรคใหม่ และพรรคครูไทยเพื่อประชาชน เพื่อหารือแลกเปลี่ยนการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เพื่อผลักดันวาระการพิจารณากฎหมาย และตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอย่างมีเอกภาพดร.เฉลิมชัยหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าวันนี้ตนมั่นใจว่าฝ่ายค้านมีเอกภาพ การทำงานร่วมกันนั้นจะดูที่สาระสำคัญ โดยเอาประโยชน์ประชาชนเป็นหลัก และจะมีกิจกรรมฝ่ายค้านสัญจรร่วมกันต่อไป ด้านนายชัยชนะเดชเดโช สส.นครศรีธรรมราชในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยหลังรับประทานอาหารร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ว่าวันนี้เป็นการมากระชับความสัมพันธ์ วางแผนว่าจะทำอะไรในช่วงปิดสมัยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยจะมีการจัดกิจกรรมฝ่ายค้านสัญจรไปครบทั้ง4ภาค เริ่มต้นที่ภาคอีสานจังหวัดอุดรธานี ส่วนภาคใต้ยังไม่ได้กำหนดจังหวัด ซึ่งหลังจากนี้จะมีการนัดรับประทานอาหารร่วมกันเดือนละ1ครั้ง ซึ่งครั้งต่อไปพรรคประชาธิปัตย์จะเป็นเจ้าภาพ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยสถานที่ สำหรับในการพูดคุยเรื่องการทำงาน มีการพูดคุยกันทุกวัน มีความสุขดี ส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจขณะนี้แต่ละพรรคต่างคนต่างเก็บข้อมูล ทั้งนี้ในการหารือเป็นการพูดคุยแบบสบายๆ เน้นปัญหาในพื้นที่มากกว่า
พี่ happy อยู่แล้ว แต่คืนนี้กับพี่ต๋องเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนต่อ
ขอบคุณครับ
คู่นะครับ
ให้พี่ครับ
เพื่อความน่ารักนะคะจะขอภาพ mini heart
เออนี่อาจจะดีกว่านะ
เอาท่านี้มาท่านี้มา
เอ้ยท่านี้ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้
ท่านี้ไม่มีแล้วนะ
เอาทำไมอ่ะ ไออุ่นที่คุ้นเคย
ท่านี้ท่านี้
ไออุ่นที่คุ้นเคย ไออุ่นที่คุ้นเคย
คิดถึงหมอชนน่านเลยเหรอ
อะไรนะ ไม่มีไม่มี
เอาอย่างนี้
ไปไปมือนึงไปทางนู้น
ออกงี้เลยเหรอ
เกาหลี
จะได้ไม่ซ้ำจะได้ไม่ซ้ำ
คิดถึง
คิดถึงทุกคนคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
ขอวิดีโอบ้างนะครับขอวิดีโอหน่อยครับขอวิดีโอหน่อยครับ
คิดถึงหมอชนน่านยังไงไม่รู้ค้างไว้ก่อนนะคะ
เอาไว้ก่อนนะครับขอวิดีโอด้วยครับ
ส่งยิ้มสื่อความหมาย
เดือนแห่งความรักไง
นี่เราเล่นต่อเพลงกันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีอะไรครับเป็นเราเริ่มต้นด้วยความรัก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
หวานเชียว ไม่ใช่เมื่อกี้คุณหญิงทำหน้านึกว่าถึงคิดถึงวันนั้น แอบได้ยินใช่ไหม
ขยี้หน่อย
อย่าขยี้
ภาพตอนนี้เราจะตั้งรัฐบาลเอาภาพ
ต้องขยี้ดิไม่งั้นไม่ทราบ
อยากจะจับท่านี้เลยค่ะ
เอาเรื่องครับ ก็ ครับก็ การ รับประทานอาหารวันนี้ <laughs> ดินเนอร์เลยนะครับ จริงๆก็เป็นการนัดหมายที่เรานัดหมายกันตั้งแต่การ ประชุมนะครับเมื่อกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็จริงๆวันนี้ก็มา ก็ต้องขอบคุณเพราะว่าทางหัวหน้าพรรคและแกนนำทุกพรรคก็ได้ วันนี้ก็ได้ให้กำลังใจกับพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ แล้วก็อย่างได้หารือกัน ในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับเช่นคิดว่าเรา ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เราก็น่าจะเริ่มที่จะมี ไปเปิดเวทีนะครับพบปะกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเพราะคิดว่ามีหลายประเด็นที่เราไม่จำเป็นต้องรอ ที่จะต้องปิดสมัยประชุมเหมือนที่ผ่านๆมาถึงจะมีเวทีของฝ่ายค้านพบประชาชนนะครับอันนี้ก็คงเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนใช้วิปจะประสานงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ได้หารือในหลายเรื่องนะครับว่าเอ๊ะมันมีประเด็นไหนบ้างที่พวกเราควรจะโฟกัสร่วมกันในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านบ้าง นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องถือว่า ใช้โอกาสนี้ในการที่จะ เชื่อมความสัมพันธ์นะครับ กันด้วยเพราะว่าก็ต้องออกมาว่าเราเพิ่งจะหลายพรรคก็เพิ่งจะเริ่มที่จะเพิ่งจะเคยทำงานร่วมกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้
เฉลิมชัยนะคะวันนี้เป็นมื้อแรกเลยที่ได้รับประทานอาหารร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านได้ร่วมงานกัน ครั้งนี้ครั้งแรก
ก็จริงๆแล้วผมอยากจะให้ทุกคน สื่อไปให้ทุกคนได้รับทราบนะครับว่าวันนี้เนี่ย ผมก็มั่นใจว่าฝ่ายค้านเรามีเอกภาพนะครับแล้วก็เป้าหมายของการทำงานของเราวันนี้เนี่ยเราก็พูดตั้งแต่วันที่ประชุมครั้งแรกแล้วนะครับว่า เราจะดูที่สาระของการทำงานโดยที่เอาประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นหลักเลยตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเราก็คงจะทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มีกิจกรรมร่วมกันครับ
มองว่าการกินข้าวร่วมกันแบบนี้เนี่ยมันทำให้แบบมีความเป็นกันเองมากขึ้น
ก็ปกติของสังคมไทยอยู่แล้วฮะ บางเรื่องเนี่ยมันไม่ต้องจบในห้องประชุมบางเรื่องมันจบในโต๊ะทานข้าวเนี่ยครับ
เวลาอยู่สภาแบบในห้องอาหารอย่างเงี้ยได้แบบนั่งกินแบบนี้ไหมคะบรรยากาศมีไหมคะมานั่งคุยกันอะไร
<laughs> อยู่ในสภาจิบไม่ได้
ไม่บางทีอยู่ในห้องอาหารสภาก็จะแบบ ไม่ได้แบบไม่ได้ตรงกัน
มันคนละ feel กันคนละ feel อันนี้
อันนี้ก็แสดงเป็นภาพของความแน่นแฟ้นของฝ่ายค้านจะไม่มีใครที่จะ หนีไปไหนแล้วใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะฮะผมบอกอย่างเงี้ยคือผมอยากให้ช่วยกันจับตาดูนะครับ
ค่ะประชาธิปัตย์ให้กำลังใจ ก้าวไกลยังไงบ้างคะเพราะว่าวันสองวันนี้ก็
หนึ่งก็ด้วยความเป็นนักการเมืองด้วยกันนะครับผมอย่างเงี้ยด้วยความเป็นนักการเมืองด้วยกันเนี่ยเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่แล้ว สองเนี่ยการที่เรามาทำงานร่วมกันในฐานะฝ่ายค้านเนี่ย เราก็ต้องยังทำงานร่วมกันอีกหลายอย่าง ซึ่งผมคิดว่ามันก็คงจะทำให้ความสัมพันธ์ ของระหว่างพรรคการเมืองทุกพรรคที่อยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มีต้องยอมรับเราก็มีพี่ใหญ่นะครับมีคุณหญิงเป็นพี่ใหญ่นะ วันนี้ <laughs> ก็คุณหญิงท่านก็จะเชื่อมนะผมว่าวันนี้เรากำลังจะใช้ทั้งประสบการณ์และทั้งความเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งต่างๆเนี่ยมาทำงานให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดครับ
ไทยสร้างไทยได้ทำความเข้าใจ เรื่องตอน
ร่วมนี้เป็นสำคัญก่อนเพราะว่าแต่ละพรรคถ้าเรากางนโยบายเนี่ยมันก็ต้องมีที่ต่างกันบ้างเหมือนกันบ้างถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาใส่ใจในเรื่องที่จุดต่างอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าเรามาโฟกัสที่จุดร่วมแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนดีกว่า
คือถ้านโยบายเหมือนกันมันคงไม่มีทุกพรรคการเมืองครับมันก็ไม่มีหลายๆพรรคแต่นี่นโยบายมันต่างกันอยู่แล้วแต่ฝ่ายค้านในเป้าหมายเดียวกันก็คือตรวจสอบรัฐบาลนะครับส่วนจะอภิปรายเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ต้องคิดอะไรมากครับรัฐบาลเป็นรัฐบาลมาเกือบปีแล้วครับ ถามรัฐบาลว่ามีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรบ้างครับ
บนโต๊ะดินเนอร์ในวันนี้ครับมีการพูดคุยนโยบายใหญ่ของรัฐบาลตอนนี้ไหมครับเรื่อง digital wallet ซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าเรื่องของแลนด์บริดจ์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้พูดคุยทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นปัญหาที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็ ผัดวันประกันรุ่งทุกวันนะครับว่าวันนี้จะทำวันนู้นจะทำก็ไม่ทำสักทีนะครับอันนี้ก็พูดคุยทุกวันอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องรวบรวมข้อมูลและคุยกันในการอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกทีหนึ่งครับ
วันนี้เราคุยกันยาวๆมากกว่าครับคุยกันแบบไม่เป็นทางการมากกว่าครับก็คงไม่ได้เอาเรื่องงานหนักๆนะครับมาเอาตัวเลขมาคุยกันนะครับเพียงแต่ว่าที่เราบอกว่าเราก็วางแผนกันยาวๆนะครับแล้วก็อย่าง ฝ่ายค้านสัญจรเนี่ยเราก็อยากจะไปกันแบบเป็นทีมนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็นัดแนะกันนะครับแล้วก็อยากให้ดึงเอาปัญหาในพื้นที่เนี่ยเอามา ให้ฝ่ายค้านเนี่ยได้ร่วมกันพิจารณาเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและผลักดันต่อไปนะครับ
การดินเนอร์นัดแรกในวันนี้จะทำให้ความกระชับความสัมพันธ์ของภาค
ผมว่าความสัมพันธ์มันดีอยู่แล้วครับ มันทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะมีโอกาสได้คุยกันแบบไม่เป็นทางการมากกว่าแต่จริงเรื่องความสัมพันธ์ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
สนิทสนมกันมากขึ้น
ว่าไงครับ
ทานข้าวนัดต่อไปใครจะเป็นเจ้าภาพอะคะ
อ๋อประชาธิปัตย์ครับ
อ๋อขอบพระคุณล่วงหน้า
รีแลกซ์นะครับไม่มีทางการอะไรนะครับ
ช่วงเดือนหน้าเลยใช่ไหมครับ
ก็เดือนละครั้งนะครับเดี๋ยววันเวลาจะแจ้งอีกทีนึงครับ
โอ้ผมรูปปากรอเลย
ยังไงนะครับ
มีร้านอาหารในใจ
เป็นความลับก่อนที่บอกก็ไม่น่ารู้นี่
เป็นร้านอาหารใต้เหรอ
ไม่บอกได้ไหม อย่าไปซีเรียสมากครับมาดูผมว่าก่อนเดือนหน้ารอดูการทำงานในสภาดีกว่าครับ
ได้ครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้พี่แบบกระชับมิตรกันแบบทำอะไรกันมันดูสาย hardcore ทั้งคู่ก็เลยแบบ
กอดคอกัน ครับผม
ไอเนชั่นบอกให้ทำหัวใจ
โอ้ย ไอ้นั่นมันสลังเฮโยแล้วนะ
โอ้ คือถ้าผมว่าพี่วิโรจน์ทำหัวใจเนี่ยคนมันจะแปลกแต่ถ้าคุณพิธาทำคนมันจะดูนะ
ด้านหลังด้วยค่ะ
ครับผม
โอเคครับ ระวังรถมานะจ๊ะช่างภาพ
คู่ใหม่ เราแล้วนะ หน่อยไหม หน่อยไหม
อ่ะแล้วคนอื่นเขาจะออกมาไหม เอาจริง ข้างหลังด้วยพี่เอาเดี๋ยวข้างหน้าก่อน
ข้างหลังนี่
เขาหน่อยครับ ไม่
เรียบร้อยนะครับ ก็ดูหวานดีนะครับครับเอาอีกทีได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
คือในฐานะที่เป็นพรรคร่วมเป็นตัวแทนของสองพรรควันนี้ในวงอาหารมีการพูดคุยถึงในเรื่องของการทำงานหรือว่าอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆก็การทำงานก็ราบรื่นกันแต่เดิมอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็มากระชับความสัมพันธ์ครับแล้วก็มาวางแผนคร่าวๆเนาะคุณแทนเนาะว่าเราจะทำอะไรในช่วงปิดสมัยการประชุมนะครับคุณแทนเนาะคุณแทนเล่าบ้าง
ครับก็วันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับที่เป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงอาหารมื้อนี้นะครับ ก็ในโต๊ะอาหารก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็หารือในการทำงานร่วมกันในช่วงปิดสมัยประชุมนะครับก็จะมีฝ่ายค้านสัญจรนะครับให้ไปครบทุกภาคทั้ง4ภาคนะครับ ส่วนในภาคอีสานที่คุยกันก็คือจังหวัดอุดรธานีนะครับส่วนในภาคใต้ก็กำหนดจังหวัดอยู่ในขั้นตอนที่ว่าจะกำหนดจังหวัดในการลงฝ่ายค้านสัญจรว่าจังหวัดไหนที่มีปัญหาเยอะรวบรวมแต่ละภาคกันมาเพื่อนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรครับ
แปลว่าจังหวัดแรกที่จะไปฝ่ายค้านสัญจรคืออุดรธานีใช่ไหมคะ
ถ้าภาคอีสานอุดรธานีครับ
แล้วก็คือไปภาคละจังหวัดหรือว่าแล้วแต่หัวเมือง
ก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าจะไปให้ครบทั้ง4ภาคครับ
คาดหวังยังไงกับว่าหลังจากนี้ความร่วมมือหรือว่าเราจะมีการนัดกันทุกเดือนเพื่อ มาดูว่าตรงไหนที่ต้องทำงานหรือว่าตรงไหนที่เป็นปัญหาอุปสรรคอย่างนี้ไหมคะ
คือผมเรียนอย่างนี้ครับการทำงานเราคุยทุกวันอยู่แล้วนะครับในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแต่ว่าในการทานข้าวกันเนี่ยก็เป็นที่คุยกันครั้งแรกว่าเราจะทานข้าวเดือนละครั้งในพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับเพราะเราต้องมีงานที่ทำร่วมกันตลอดเวลานะครับส่วนในการทำงานแล้วก็มีความสุขกันดีนะครับระหว่างพรรคก้าวไกลพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์ทุกพรรคนะครับเราก็มีความสุขกันดีในการทำงานครับ
ตรงนี้มองไปถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะในเรื่องการเก็บข้อมูลตอนนี้
ผมว่าตอนนี้ก็ทุกพรรคก็ซุ่มกันอยู่นะครับ ว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือว่าอภิปรายทั่วไปนะครับแต่ว่าพวกเราก็ผมคิดว่าเราก็ ต่างคนต่างเก็บข้อมูลกันอยู่นะครับแล้วก็เราก็หวังว่าใน วงเสวนาแบบสบายๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมาพูดคุยกันว่าส่วนใหญ่ก็ร่องรอยก็มาจากปัญหาของประชาชนในพื้นที่แหละครับนะครับว่าแล้วเราจะทำยังไงแต่เบื้องต้นวันนี้เราก็คุยกันในเรื่องของฝ่ายค้านสัญจรก่อนนะครับ
ยังจะมีการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชนะคะที่พรรคภูมิใจไทยโดนใบแดงแล้วตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นการสู้กันระหว่าง ในส่วนของประชาธิปัตย์แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของก้าวไกลจะมีการหลีกให้กันไหมคะในฐานะที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือว่า
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้คงต้องคุยกันอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ
นะก็เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญแต่ว่าคงเดี๋ยวคงต้องหารือกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้การทำงานสองพรรค สามารถสลายทำงานร่วมกันแบบว่าตอนนี้เหมือนดูเคอะเขินกันอยู่ตอนแรก
ผมไม่มีก็เขินครับทำงานร่วมดีอยู่แล้วครับเราดูจากการอภิปรายงบประมาณนะครับเราก็ทำงานร่วมกันนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการทำข้อมูลด้วยกันนะครับเราก็แลกเปลี่ยนข้อมูลในการอภิปรายอยู่แล้วนะครับไม่มีเขินครับรุ่นนี้ไม่เขินแล้วครับอยู่กันมานานครับ
ต้อง คืออย่างนี้ครับผมกับคุณแทนเนี่ยถ้าไม่มีไมค์นะครับมันก็จะสบายสบายกว่านี้ครับแต่พอมามีไมค์มาจ่ออย่างเงี้ยนะครับมันก็รู้สึกเหมือนเป็นทางการนิดนึงแต่จริงแล้วผมกับคุณแทนนะครับก็คุยกันมาโดยตลอดนะครับนะก็
ครับ
คุณแทนก็เป็นคนที่ผมก็ยอมรับนับถือ ในหัวจิตหัวใจนะในความสามารถนะครับคุณแทน ก็จะ สนิทซี้กับผมเหมือนกันนะเจอกันก็ทักทายกันอยู่แล้วนะครับอย่างนั้นการทำงานไม่มีปัญหาครับไร้รอยต่อแน่นอน
ในส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการคุยกันไหมครับว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณีพรรคก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในทางพรรคจะ ทำงานอย่างสนิทใจกับพรรคก้าวไกลต่อ
เราทำงานอย่างสนิทใจอยู่แล้วครับอันดับแรกเราเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับส่วนอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยก็อยู่ที่อนาคตที่ยังคาดหวังไม่ถึงแต่ส่วนวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเราต้องเป็นกำลังใจให้แล้วก็ทำงานร่วมกันด้วยความสนิทใจไม่มีรอยต่อครับ
เห็นว่าเราก็มีหลายเรื่องจุดยืนที่มันคนละแนวกันเนี่ยค่ะจะเป็นอุปสรรคกับการทำงานร่วมกันไหม
อะไรครับจุดยืนคนละเรื่องครับ
อย่างเช่นเรื่องของ112เนี่ยมองของประชาธิปัตย์เนี่ยไม่แตะต้อง
ผมคิดว่าจุดยืนของแต่ละพรรคเราก็เคารพกันครับแต่ว่าจุดยืนสำคัญที่เราจะต้องตรวจสอบรัฐบาลนะครับแล้วก็ปกป้องงบประมาณซึ่งเป็นภาษีของพี่น้องประชาชนผมคิดว่าเรายึดจุดร่วมนี้เป็นสำคัญก่อนเพราะว่าแต่ละพรรคถ้าเรากางนโยบายเนี่ยมันก็ต้องมีที่ต่างกันบ้างเหมือนกันบ้างถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาใส่ใจในเรื่องที่จุดต่างอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าเรามาโฟกัสที่จุดร่วมแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนดีกว่า
คือถ้านโยบายเหมือนกันมันคงไม่มีทุกพรรคการเมืองครับ มันก็ไม่มีหลายๆพรรคแต่นี่นโยบายมันต่างกันอยู่แล้วแต่ฝ่ายค้านในเป้าหมายเดียวกันก็คือตรวจสอบรัฐบาลนะครับส่วนจะอภิปรายเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ต้องคิดอะไรมากครับรัฐบาลเป็นรัฐบาลมาเกือบ
ครับ ครับ
น้องอาหาร
ปกติแล้วเราจะมาที่นี่ ใหญ่ไม่เหรอ
มีมา ยังไม่มา
มาครบ
สะพานสวยมากโอ้โหเวทแลนด์นะน่ารัก
ขออนุญาตเชิญสื่อออกนะครับ
ช็อตเดียวช็อตเดียวพี่ครับพี่ครับรบกวนหันหน้ามาทางนี้นิดนึงครับหันหน้ามาทางนี้นิดเดียวครับขอช็อตเดียวครับ หันหน้าทางนี้นิดเดียวครับขอช็อตเดียวครับพี่ ครับขอช็อตเดียวครับ
ครับขออนุญาตช่างภาพนะครับ เดี๋ยวอาหารจะเสิร์ฟแล้วนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สบายดีครับ
มองไม่เห็นหน้า
ครับ
พี่เอ็มนะครับ หลบทางพี่เอ็มเลยจ้า มาเราออก
อนุ ใหญ่
เราค่อยออก เราค่อยออก
เป็นใจอยู่
ยังเลยผมให้ นัดไว้ นี่นัดให้
กล้องมันเยอะครับ กล้องมันเยอะนะครับ
ขออนุญาตนะครับ อาหารมาแล้วนะครับขออนุญาตครับ
ดูนะครับท่านหัวเข้า
รวมถึงพูดเกี่ยวกับ
เดี๋ยวเราต้องออกเพราะว่าเขาจะนั่งฝั่งนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเราเข้า พอดีมาครบ
เข้าไปนั่งฝั่งนู้นเลยนะครับ
ขอให้เข้าฉากกันหน่อยนะ ขอขยับนิดนึง น้องขยับนิดเดียว ให้คนนั่งรวมก่อนจะได้ภาพยาวๆเดี๋ยวมาครบแล้วมาครบแล้วเดี๋ยวเข้าถ่ายนี่ก็ได้
ตอนนี้แขกครบแล้วนะครับขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
พี่ช่องภาพครับขอนั่งหน่อยค่ะ
ขยับนิดเดียว ลงหน่อยครับจะได้เข้าได้ ให้ท่านไปเดินแทรกหน่อย
ออกเลยครับผม
มาตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้
พี่ช่างภาพครับขออนุญาตครับ เข้าไปนั่งไม่ได้ครับ
ให้ท่านเดินเข้าไปหน่อย
นั่งครบๆจะได้ถ่ายทีเดียวครับ
ให้เขานั่งแล้วเราแบ่งกันมาถ่ายใช่ไหมสลับกันเข้ามาถ่าย
ครับ
จะได้ไม่เบียดเนาะ
ขออนุญาตนั่งให้ครบก่อนแล้วถ่ายภาพทีเดียวนะครับ
เราช่างภาพออกก่อนไหมเราให้เขานั่งให้จบแล้วทีนี้เราค่อยแบ่งมาถ่ายดีไหมคะ ให้นั่งให้หมดแล้วเราค่อยแบ่งมาถ่าย
ไม่แต่จริงๆประชาธิปัตย์น่าจะเคยมากินตั้งแต่สมัยอยู่ข้างทางรถไฟป่ะ
นั่งให้ครบก่อนนะแล้วก็ทยอยถ่ายได้ พี่เขาจะได้เข้าไปนั่งได้
เข้าได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับพี่บวนเลยครับ
จะได้
สบายดีครับ พี่สบายดี
สบายดีครับ มาสี่คณะห้าคณะ
ไม่เห็นหน้าครับ
มาด้วยกัน3 คนทุกคันไหน
นี่พี่ต่อ
ได้มา
จิ๊บ